สวัสดี FC หน่อย สวัสดี FC หน่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เป็นไงบ้างมาอยู่บ้านหมอปลาเป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
สบายดีครับ
ก็ตามแต่ด้านแต่เรื่องมานะครับเนาะ ก็จากก่อนหน้านี้ตอนนี้มาอาการนะแต่ละวันแตกต่างกัน
อืม
บางทีก็แสบๆร้อนๆมันอ้วนมากมันคัดมันตอบสนองครับแต่ละวันอาการจับมันไม่เหมือนกันนะครับแต่มันก็เป่าขึ้นเรื่อยๆ
อืม ดีขึ้นเรื่อยใช่ไหม
นะครับ ครับดีขึ้นเรื่อยๆแต่
อืม แล้วหนูแล้วเราฝึกแฟนยังไงเวลาอยู่ที่นี่
ที่ผ่านมาที่ผ่านมานี่มันแกก็
ฝึกแฟนยังไง
อาการมันต่างกันเนาะตอนนี้ก็แต่ละวันก็มันก็ดีขึ้น
อืม
แต่มันเจ็บนะ
ดีขึ้น อืมอืมอืม
แต่นี่จะเจ็บอยู่แต่ไม่ใช่ว่ามันก็ดีขึ้นแต่มันเจ็บแต่มันไปได้แล้ว
อืม
ครับผม
แล้วเราหัดแฟนเดินเดินไหมหัดแฟนเดินลุกขึ้นเดินบ้างไหม
ครับผม
ลองทำให้ FC ดูสิ
เมื่อก่อนอ่านได้เลยครับ
อ่า
แต่พอตอนนี้กระดูกยังไม่แข็งแรง
ทำยังไง เออฝึกหัดยังไง
จะเวลาต้องขึ้นลำบากหน่อยนึง ถ้าขึ้นแล้วก็พอดูได้
อืม
เสื้อใครบ้างปะ
อืม
ต้องเลย ที่ว่าตอนนี้
อืมเดินเดินให้ใบหญ้าดูใบหน้าหน่อยเดินใบหน้าเลย
ครับผม
อ๋อหัดเดินแบบเนี้ยเหรอ
ครับ
อืมเออ
ในทางก็เตียวได้
เก่งอืม
เตียวได้ละแต่มันไม่ยังไม่ค่อยได้เตียวมาก่อนครับ
เดินไกลก็ปวด
อ๋อ เออ
เดินใหม่
4-5 ปีแล้วครับตีน้อยอยู่ในเต็น
มัน เออ หัดเดิน
4-5 ปีตอนนี้แกกำลังใจเตียวได้ครั้งแรก
อ๋อได้แล้ว อืม
ภายในวันสองวันนะครับ
นี่เขาก็หัดเดินนะคะฝึกหัดด้วยนะคะออกมานั่งเล่นฝึกหัดแฟนด้วยเดิน อืม เป็นยังไงบ้างลูกความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
แต่เมื่อกี้เตียวไปถึงห้องครัว
เหรอเออเก่งเออดีลูกอยู่ที่เนี่ยมันสถานที่เรากว้างไงเดินสะดวกไงเราก็ต้องหัดเดินอย่างนี้เนอะ
แล้วก็เตียวก็ ครับ ครับ เมื่อกี้เดินไปถึงห้องครัวไปกี่ครั้งมาละ
เหรอ เออ
แต่วันนี้ถือว่าเหนื่อยแล้ว สุดยอดแล้ววันนี้
เหนื่อย
เหนื่อยแค่เนี้ย เหรอ
แล้วเมื่อกี้ก็ไปห้องครัวแล้วก็เตียวเข้ามา
เหนื่อยไหมรู้สึกเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
เหนื่อยอ๋อเหนื่อยทีก็หยุดพักทีใช่ไหมเออ
ตอนนี้ปวดเหนื่อย
เก่งนะลูกเก่งเก่งใช้ได้เนี่ยอืม
ครับ
เราต้องสู้เนาะ
ครับต้องสู้ยังไงก็สู้
เนี่ยต้องสู้ เออต้องสู้
ไม่กี่วันก็ว่าไม่กี่วันก็แกจะดีขึ้นจะเตียวได้แล้ว
เออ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  นะคะ FC นะคะเราให้เป็นกำลังใจให้
แต่แค่เข้าโค้งนี่อาจจะเตียวได้แล้วไม่กี่วัน
เออเราก็เป็นกำลังใจให้เขานะคะนี่นะเขาก็ฝึกเนี่ยแฟนอย่างนี้แหละแฟนเขาก็หัดพาฝึกเหนื่อยทีเขายืนพักทีไม่ใช่เดินใกล้ๆนะจากนี่ไปโรงครัวด้วยนะ
ครับ ครับ ไปห้องครัวนี่
ใช่ไหม อื
ที่จะที่นั่นลงไป
ม
ก็อยู่100 กว่าเมตร
อืมเหรอ
ประมาณ 130 เมตรเนาะประมาณห้องครัวจะถึงที่บ้านหมอ
เหรอ เหรอเออ
ครับประมาณ 130 เมตร
เออเออเออ เนี่ยเขาก็หัด
นี่ผมทำอันนี้มันรู้เพราะว่ามันเคยทำมาก่อสร้างมาเมื่อก่อน
อืมเหรอ
ประมาณระยะทางอะไรประมาณนี้มันรู้หมด
อืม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 
รู้เรื่อง
เดี๋ยวก่อน
เก่งนะเนี่ยมา
ตอนนี้มันวันนี้มันไม่ไหวแล้วเนาะ
เนี่ยเขาก็หัด
ไม่ไหวแล้วค่ะแม่
อืม เออเริ่มเมื่อยเริ่มเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
อ๋อเหนื่อยแล้วเริ่มอ๋อพอเหนื่อยเขาก็จะเริ่มกลับมาอ้าวกลับมานั่งที่เดิมลองให้
เพราะวันนี้มันเตียวเยอะแล้ว
อ้าวกลับมานั่งที่เดิมเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยพักหนึ่งนะคะแต่เขาก็หัดฝึกหัด
ก็
แขน
ลิ้นมันหยาบแกก็กลัว
ปวดนะลูกปวดไหมเวลาช่วงเดินปวดไหมคะ
ปวดมาก
ปวดเหรอ
ค่ะ
อ๋อปวด
จะคานจะซักคบมันเนี้ย
อ๋อ
ปวดมาก
ค่อยๆเป็นค่อยไปลูกค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆสถานที่เรามี
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนถ้าเรามัวแต่นั่งๆนอนๆอย่างเดียวไม่ได้นะก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเขาก็สู้นะคะเขาสู้
ครับ ใช่ใช่
ฝึก เห็นไหมคะ ก็ฝึก เก่งเห็นไหมนี่คะ
พรุ่งนี้อาจจะเตี้ยวไม่ไหวเท่าไหร่แต่วันคืนนี้จะติดจะไหวละห้องครัว
นี่ เหรอ
สบายละ
เดินไปได้แล้วห้องครัวเดินไม่ได้แล้วใช่ไหม
วันคืนนี้ได้ละวันนี้ได้สบายละแต่พรุ่งนี้อาจจะปวด
เหรอ เหรอ
เพราะว่าแกนาน10 กว่าปีแล้วไม่ได้เตียว ถ้าเตียวครั้งแรกก็อาจจะปวดมาก
ระวังนะนี่รังมดบัง นะคะเขาเริ่มนี่นะคะเก่งขึ้นนะคะ สู้ขึ้นเก่งขึ้น เดี๋ยวนี้ของใครนี่ โอเค
ครับ
เก่งตบมือให้ตัวเองหน่อยลูกตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือตบมือตบได้ไหมจับได้ไหม
เออ เออได้ได้ครับ
เก่งเดี๋ยวมี FC นะคะจากคุณวิไลวรรณนะคะ
ครับ
จะ มอบเสื้อมาให้ด้วยนะมาจากเชียงรายด้วย
เชียงใหม่เชียงใหม่อำเภอฝาง
ใช่ไม่เขาเขียนเชียงรายนะมาจากเชียงรายนะมอบเสื้อให้น้อง
อ๋อครับผมครับผม
นะ FC ส่งมาให้อ่ะรับให้ FC หน่อย
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ รับก่อนแล้วอ่ะขอบคุณพี่ วิไลวรรณก่อน
ก็
ขอขอบคุณ
ขอบ คุณที่เจจี้ให้กำลังใจนะครับ
อันนั้นแกะให้ใบย่าดูซิได้ไหม
ขอบคุณมากๆครับผม
น้องก็แกะดิแกะโชว์หน่อยแกะโชว์หน่อย
อ่าเดี๋ยว
แกะโชว์หน่อย
เนาะ ครับ
แกะโชว์หน่อย นั่นแหละเนี่ยน้องก็หัดอย่างนี้นะกับแฟน
ค่ะ
แล้วก็หัดเดินด้วยนะคะไม่ได้อยู่เฉยๆต้องหัดเดิน ด้วยอะไรด้วยนะคะให้กล้ามเนื้อตัวเองขยายเดินนะคะฝึกหัดด้วย นะคะ
เร็ว
ดูสิกางเสื้อให้ FC คนอื่นได้เห็นสิว่าสวยไหม
ๆสวย ดีใจมากๆเลย
นี่วิไลวันส่งมาจาก
โอ้โห
เชียง
สุดยอด
คือคนเชียงราย
สวยมากเลยนะครับ
โอเค สวยด้วยลูกสวย
มัน
กางเกงใส่สบายๆนะคะ
มาก ครับเย็นมากเลยนะครับ
แล้วเขาจะเดินใส่สบาย
ครับ
กางเกงเนี้ย
โอ้กางเกงนี่สบายโอ้โหสุดยอด
นะใส่สบายเลย
สุดยอด
หนูต้องพูดให้ชัดๆด้วยลูกขอขอบคุณคุณ
ครับผม อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆ
คุณวิไลเป็น
ยกมือยกมือ
ค่ะพูดไม่เป็น
ยกมือ
<chuckles>
พูดไม่เป็น
ไม่เป็นขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณยกมือขึ้นมาไงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ก็ได้แค่นี้นะคะเราฝึกไปเรื่อยๆนะคะ
ใจ ค่ะ
เราก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆกันจนกว่า
ครับผม
น้องดีขึ้นและเดินทางกลับเนาะ
ค่ะ
นะ
ครับ
บ๊ายบาย FC หน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ขอบคุณนะครับ
ยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
คุณวิไลวันนะคะลูก วิไลวันก็มอบเสื้อมาให้หนูด้วยเพราะว่ามันก็ให้ อีก2 คนนึงแล้วนะคะแฟนเขาหัดเดินนี่เหลือแต่น้อยแต่น้อยเนี่ยก็เป็นจิตอาสานะเป็นจิตอาสาด้วยช่วยนะคะช่วยผู้ป่วยที่นี่เราด้วยเนาะต้องอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างอะ
ค่ะ ก็สบายดีค่ะ
น้อย สบายดี
ค่ะ
มีอะไรมั่งช่วยบ้านหมอปลามั่งลูกไหนอัดพูดให้ FC ฟังสิลูก
ก็ ทำทั่วไปอะ
ทั่วไปดูแลผู้ป่วยด้วยเนาะแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันอย่างเนี้ยนะอยากทำอะไรช่วยเหลือกันอันนี้คุณวิไลวันก็ฝาก
ค่ะ
ชุดมาให้มาจากนู่นเลยนะ เชียงรายนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะขอขอบคุณเขาด้วยลูกขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่วิไลวันด้วยอ่ะ
ค่ะขอบคุณที่รายวัน
ไหนโชว์ดิ แกะโชว์หน่อยแกะโชว์หน่อยลูก แกะโชว์หน่อยคนละชุดกับน้องที่มาใหม่นี่นะนี่ เป็นชุดเลย เสื้อสวยด้วยเนี่ยเสื้อสวยด้วยเห็นไหม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
กางเกง <coughs> กางเกงด้วยลูก การให้พี่เขาเห็นเลยว่าเรารับของแล้วจากป้าย่าแล้ว มาจากเชียงรายนะคะนี่กางเกงใส่สบายเลยน้อยเอ้ย สบายเลยนะสบายเลยโอเคนี่เนี่ย
ได้รับของแล้วนะคะ
ได้รับของแล้ว มีอะไรคุยกับ FC มั้ยลูก
ไม่มีค่ะ
มีดิต้องคุยดิคุย FC หน่อย
คุยไม่เป็น <laughs>
<laughs> คุย FC หน่อยบอกแล้วค่ะถึงว่าน้อยจะเป็น
ค่ะ
ท้าวแสนปมยังไง
ค่ะ
เขาได้ผู้ป่วยทุกคนไม่ใช่เป็นโรคติดต่อนะลูกนะ
ค่ะไม่ใช่โรคติด
เราอย่าคิดว่าเราเป็นโรคนี้จะมีปมด้อยไม่ต้องคิดนะลูก
ค่ะ
มีอะไรอยู่ที่เนี่ยช่วย ว่าคุณหมอแล้วก็ให้กินให้ใช้เนาะเราก็อยู่ที่นี่ ดูแลผู้ป่วยไปนะคะแล้วก็แต่น้อยก็ดูแลให้ เราพูดง่ายตอนนี้น้อยดูแลอยู่กับคุณ
พี่ออย
เหมยเจียง เอ้ยเหมยเจียงเหมยอิง
ค่ะเหมือน
แหมเรียกเขาเหมยเจียงก็ได้เปลี่ยนชื่อเขาซะแล้ว เหมยอิงใช่ไหมลูกเหมยอิงเนาะเนี่ยเหมยอิงเนี่ยน้อยเขาเป็นคนที่ดูแลอยู่นะคะตอนเนี้ยนะเหมยอิง แล้วก็ช่วย ไม่ใช่เหมยอิงคนเดียวทั่วไปนะช่วยงานคุณหมอฟ้าด้วยนะเวลาป้าย่าไม่มีใครนะ ช่วยกันทำงานตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะเพราะว่า ไม่ได้ว่า เราดูแลผู้ป่วยอย่างเดียวเนาะแล้วก็ ว่างผู้ป่วย นอนหลับแล้วอะไรแล้วหรือว่าพักผ่อนและกินข้าวอิ่มแล้วเราก็ช่วยงานคุณหมอไปด้วยนะคะไม่ใช่ว่าทำอยู่อย่างเดียวไม่ใช่นะคะไม่ใช่ว่าดูแลผู้ป่วยอย่างเดียว ผู้ทั่วไปด้วยนะช่วยเหลือ เวลาไปย่ายุ่งจุดไหนจุดไหนทำความสะอาดก็ช่วยนะคะเราช่วยกันหมดไม่ใช่ว่าดูแลอย่างเดียว อ่ะขอบคุณพี่วิไลวันอีกรอบสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะว่าหนู ว่าน้อยได้รับเสื้อผ้าแล้ว
น้อยได้รับเสื้อผ้าแล้วนะคะที่
วิไลวัน
ที่ไรวันค่ะ ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้ น้องกันด้วยนะคะขอบคุณที่ส่งเสื้อมาให้ด้วยนะคะป้าย่าก็ขอขอบคุณ เป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านด้วยแล้วกันนะคะ ว่า ได้ส่งเสื้อผ้ามาให้เขานะคะเหมือนเขาได้ของใหม่เขาก็ดีใจเนาะยังไงก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะคะคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ทองสมความปรารถนานะคะ อย่าลืมด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะจ๊ะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นนะใครฟังได้จริงขวามือแล้วลูกตัวเอสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้อีโมจิเกิน3ตัวนะจ๊ะ1 2พออย่า3 4 5นะจ๊ะอย่ากดรัวนะจ๊ะโดนปิดกั้นช่องนะยังไงเดี๋ยวจะมีอัปเดตให้ไปเรื่อยๆนะช่วงนี้ก็มันมีเรื่องหลายอย่างงานเงินก็เลยมีเวลาบ้างมีเวลาว่างนะคะติดตามกันต่อไปเนาะอ่ะบ๊ายบาย FC ก่อนเร็วน้อย
บายค่ะ